บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิฟะมันตะบิฮุมอิลายามิดดีน อัลลอฮุมะลาอิลมะละนาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับเราก็กำลังอยู่กับอบูยะฮัล กับคุณลักษณะนิสัยของอบูยะฮัล หลายๆคุณลักษณะ ของอบูยะฮัล ประกอบกับ สิ่งที่ผมกำลังนำเสนอพี่น้อง เกี่ยวกับนิสัย ของอบูยะฮัลตามหลักการของอัลกุรอานและก็อัลหะดีษนะครับ ได้พูดไปเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเรื่อง หนึ่งในคุณลักษณะของอบูยะฮัลคือหยิ่ง ยโสอวดดีแล้วก็โอหัง สองก็คืออิจฉาริษยา เมื่อตอนที่แล้วผมได้ยกหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปรามได้ห้าม ประชาชาติของท่านว่า ลาตะฮาซะดู พวกท่านทั้งหลายอย่าได้อิจฉาซึ่งกันและกัน วะลาตะนายะสู และอย่าได้โฆษณาสินค้าจนเกินความจริง ของราคาเท่านี้โฆษณาซะมีคุณประโยชน์มีคุณสมบัติอย่างนั้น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  เพื่อที่จะหลอก ผู้ซื้อนั้น ให้เชื่อแต่ว่า คุณสมบัติ หรือคุณประโยชน์นั้นมันไม่ได้สมกับราคาที่ พูดถึง วลาตะบาก็ดู ตะบาก็ดูคืออย่าได้โกรธกันเกลียดกันอย่าได้โกรธกันอย่าได้เกลียดกันและกันนะครับวลาตะดาบรูตะดาบรูก็คืออย่าได้หันหลังให้กันและกันวลาไบอุบะดุกุมอะลาไบบะดี ความหมายของตรงนี้ก็คือ ชายคนหนึ่งไปซื้อของมา ด้วยราคาเท่านี้ หนึ่งร้อยบาทสมมติหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ไปเจออีกคนหนึ่ง หรือพ่อค้าอีกคนหนึ่ง เขาพูดว่าของเราเนี้ย นะที่ฉันมันถูกกว่าเนี่ยถูกกว่าหนึ่งร้อยบาท นี่คือความหมายของความว่าวลาไบบะดุกุมอะลาไบบะดิวะกูนู อิบาดัลลอฮิอิควานา พวกท่านทั้งหลายจงใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ในสภาพที่ว่าเป็นพี่น้องเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันรักกันเกื้อกูลกันอย่าได้หลอกลวงกัน อย่าได้ทำร้ายกันและกัน นี่คือความหมายกว้างๆเกี่ยวกับหะดีษต้นนี้ พี่น้องครับอิจฉาริษยานั้นเป็นโรคร้าย ที่มองไม่เห็น มันยิ่งกว่าโรคระบาดซะอีก ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครแล้วนะมันจะติดไปจนกระทั่งตาย วิธีการแก้ไขก็คือพยายามออกห่างกับมัน จากการอิจฉาริษยาเนี่ย มันตามมาก็คือความโกรธ จากโกรธก็จะกลายเป็นเกลียด จากเกลียดก็กลายเป็นอาฆาต จากอาฆาตก็หาโอกาสลงไม้ลงมือ นี่ก็คืออิจฉา บางพวกบางคนหรือบางกลุ่มอาจจะลงเอยด้วยกับการเสียชีวิต นะครับ เรื่องราวตรงนี้นั้นมีปรากฏอยู่ใน อัลกุรอานทั้งหมดเลย ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เอามาเล่าให้เราฟังว่า ไม่ใช่แค่ยุคของเราเท่านั้นยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีโลกนี้ แล้วโลกนี้คือโลกที่จะทำลายศาสนานะครับ ในยุค ของนบี ยูซุฟลูกของนบียะกูบนบียะกูบนั้นเป็นบิดาของบันิอิสราเอล มีลูกทั้งหมดสิบสองคน นะครับ และสิบสองคนนั้นก็เป็นลูกหลาน ต้นตระกูลของบันิอิสราเอลนะครับ สิบคนนั้นเป็นลูกของแม่อีกแม่หนึ่ง หรือภรรยาของนบียะกูบ กับนบียะกูบกับน้องชายที่ชื่อว่าบุญยามีนเป็นลูกของอีกแม่หนึ่ง นะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไงล่ะครับก็คือ หลังจากนั้นแม่ของนบียูซุฟก็เสียชีวิตลงนบียูซุฟก็กลายเป็นเด็กกำพร้าและน้องชายก็กลายเป็นเด็กกำพร้า ธรรมดาของมนุษย์นะครับพี่น้อง พ่อแม่ทุกคนนั้นน่ะ รักลูกเท่ากันหมดหรอครับ แต่ลูกบางคนนั้นมองพ่อแม่นั้นน่ะ ไม่ให้ความเท่าเทียม ไม่ให้ความยุติธรรม จึงหาวิถีทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกคนละแม่เหมือนกับเรื่องราวตรงนี้ สิบคนนี้เป็นแม่อีกแม่หนึ่งแต่พ่อเดียวกัน กับอีกสองคนเป็นแม่อีกแม่หนึ่ง คือ พ่อเดียวกันแต่แม่ของนบียูซุฟกับบินยามีนนั้น เสียชีวิต ผู้เป็นพ่อนบียะกูบและอย่างนบียูซุฟก็เป็นเด็ก บุญยามีนก็เป็นเด็ก ส่วนอีกสิบคนนั้นเป็นหนุ่ม โตแล้วเป็นหนุ่มแล้วมีกำลังมีพลังมีทุกสิ่งอย่าง ผู้หญิงหนึ่งก็คือ พี่ อิจฉาน้อง อิจฉาเรื่องอะไรครับจะไปอิจฉาทำไมน้องมีอะไรก็พ่อเดียวกันน้องยังตัวเล็กๆอยู่เลย อิจฉาเรื่องความรัก อิจฉาที่เห็นว่าพ่อนั้นรักน้องมาก ที่รักก็เพราะว่าน้องนั้นไม่มีแม่ ที่รักน้องก็เพราะว่าน้องนั้นยังเล็กอยู่ แต่พี่นั้น กลับมองไปอีกแม่หนึ่งว่าสองคนเนี่ยลูกของแม่เนี่ยขโมยความรักของผู้เป็นพ่อไปหมด เลยไม่ได้ให้ความรักกับ ลูกที่เหลืออยู่สิบคน จุดจุดนี้เองเป็นจุดที่ว่า ทำให้พี่น้อง จากอีกแม่หนึ่งนั่นน่ะ รวมตัวกันแล้วก็ พูดกัน ต้องการที่จะจัดการนบียูซุฟ จัดการถึงขั้นเลยไหมครับ มาจากคำว่าอิจฉาจัดการถึงขั้นเอาตายเลย เอาน้องตายเลย พิษภัยของอิจฉาเรื่อยมาจนกระทั่ง ลงขันกันจะเอาไอ้ตายเลย มันโหดร้ายขนาดไหน นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวเรื่องราวตรงนี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ใช่เรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินเป็นเรื่องความรักเท่านั้นเองเห็นว่าพ่อรักน้อง เห็นว่าพ่อรักลูกอีกแม่หนึ่งมากกว่าตัวเองและบรรดาพี่ๆก็มี คนที่ว่าสุดโต่ง อีกบางคนก็มีไม่ได้สุดโต่งคือไม่ต้องเอาถึงตาย เอาเพียงแค่เอาไปให้ไกลจากพ่อเท่านั้นเอง ในบรรดาพี่ๆก็ไม่มีความเห็นเหมือนกันนะบางคนก็บอกเอาตายเลยบางคนบอกเอาแค่ ไม่ให้พ่อนั้นเห็นนั่นเองหรือไม่กลับมาหาพ่อนั่นเอง เรื่องราวเป็นยังไงปรากฏอยู่ในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าอิสกอลูลิยูซุฟวะอาคูฮูจงนึกถึงขณะที่พี่น้องของยูซุฟนะครับพูดขึ้นมาว่า อายูซุฟวะอาคูอะฮับบุอิลาอาบีนาวะนะนุอุสบะ ยูซุฟและก็น้องชายของเขานั้นเป็นที่รักของพ่อของเรา วะนะนุอุสบะแล้วเราก็เป็นลูกๆกลุ่มหนึ่ง อินนะอาบีอานาลาฟีดาลาลิมุบีนพ่อของเรานั้นหลงทางแล้ว หลงแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว ทำไมไม่ความยุติธรรมอย่างนี้นี่ลูกพูดอินนะอาบานะแท้จริงบิดาของเรานั้นน่ะพ่อของเรานั้นน่ะลาฟีดาลาลิมุบีนกำลังหลงอย่างชัดเจนเลย อุกตุลูยูซุฟ อาวิดรอฮูอัดดันยัคลูละกุมวัดยะฮูอาบีกุม ก็ อุกตุลูก็คือเราจะต้องฆ่าพวกเขาแล้วนะเราจะต้องฆ่ายูซุฟ เอาวิตรอฮูหรือเอาไปปล่อยให้ไกลเลยไม่ให้กลับมาเลยเนี่ย ยักลูละกุมวัจฮูอาบีกุมเพื่อที่ว่าพ่อนั้น จะได้ไม่เห็นหรือพบเจอนั่นเองนะครับ วะตะกูนูมิมบะดีฮีกามันซอริฮีน พอเมื่อไม่เห็นพ่อไม่เห็นยูซุฟนี่บรรดาพี่ๆน้องๆพูดว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วพ่อก็คงจะกลับมารัก กลับมาสนใจ พวกเราอีกครั้งหนึ่ง นะวะตะกูนูมิมบะดีฮีหลังจากที่ไม่มียูซุฟ เราก็จะกลายเป็น กลุ่มหรือลูกที่ดีของพ่อก็คืออบูยะกุบก็จะกลับมารัก แต่สุดท้ายไม่ใช่เรื่องยาวมีเยอะคือหลังจากที่นบียูซุฟพวกเขาเหล่านี้ก็พยายามที่จะขอให้นบียะกูบ อนุญาต พานบียูซุฟนี่คือเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายมากมายวางเอาไว้นะครับ ไปเที่ยว เรื่องก็สุดท้ายก็จบด้วยการ ไปเชือดแกะตัวหนึ่ง แล้วก็เอาเลือดมาชุบที่เสื้อของนบียูซุฟ แล้วเอากลับไปหาพ่อส่วนนบียูซุฟไปไหนเอาไปโยนจริงๆแล้วก็จะฆ่าเลยนะครับบางคนในหมู่พี่น้องก็จะลงมือฆ่าแต่มีพี่ชายคนโตนะครับมาห้ามแบบอย่าถึงกับฆ่าเลย แล้วสุดท้ายไปไหนครับโยนลงไปในบ่อน้ำแล้วก็มีกองคาราวานผ่านมาแล้วก็เอานบียูซุฟ เอาไปขายต่อที่ อียิปต์นี่คือนบียูซุฟ ที่กลับมาตรงนี้ก็คือเนื่องจากอะไรอิจฉา อิจฉาว่าพ่อนั้นรักน้อง เอาความรักไปหมดอิจฉาเรื่องความรัก จึงโกรธโกรธเสร็จแล้วก็เกลียดเกลียดแล้วตอนนี้วางแผนเลยอาฆาตสุดท้ายลงเอยด้วยกันหนึ่งไม่ฆ่าสองก็ เอาไปทิ้งให้ไกลแล้วก็ไม่มีโอกาสกลับมาหาผู้เป็นพ่อ นะครับ นี่คือ ผลของการอิจฉาริษยา อีกเรื่องหนึ่ง ที่ต้องการนำมาพูดกับพี่น้องก็เพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นน่ะรู้พิษภัยของการอิจฉา กอบินกับฮาบินพี่น้องก็คงจะรู้จักกอบินกับฮาบิน กอบินกับฮาบินนั้นเป็นลูกของนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนะครับ ทำไมล่ะครับกอบินถึงอิจฉาฮาบิน อันเนื่องจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรับของถวาย ระหว่างคนสองคนทำไมทั้งสองคนจึงต้องทำของถวาย อันเนื่องมาจากว่าบทบัญญัติในตอนแรกๆของอิสลามในยุคของนบีอาดัมนั่นก็คือว่าการแต่งงานนั้นก็คือสลับคู่กันน้องชายของคนคนนี้มาแต่งงานกับน้องชายของคนคนนี้ กอบินแล้วก็น้องชายของคนคนนี้มาแต่งงานกับน้องชายของคนนี้ สลับคู่กัน กอบินมีน้องสาวที่สวย ส่วนฮาบินนั้นมีน้องสาวที่หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วนบีอาดัมก็ใช้ให้กอบินนั้นไปแต่งงานกับน้องสาวของฮาบินและให้ฮาบินนั้นไปแต่งงานกับน้องสาวของกอบิน กอบินไม่พอใจนบีอาดัมก็ไม่รู้จะทำยังไงอัลลอฮ์ก็ได้ดลวาฮีลงมา ให้นบีอาดัมนั้นบอกกับกอบินและกฮาบินนั้นทำกุรบาน กุรบานก็คือการนำสิ่ง ของนั้น มาทำให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาจากคำว่ากอรีบุญทำให้ใกล้ชิด ก็จึงเป็นที่มาของคำว่ากุรบานกอบินนั้นเป็นเกษตรกร ส่วนฮาบินนั้นเป็น เลี้ยงปศุสัตว์นะครับเมื่อมีคำสั่งจากนบีอาดัมผู้เป็นพ่อ กอบินก็ไปเอาฟางข้าว เกี่ยวมาแล้วก็ ใส่ถาด นะครับส่วนฮาบินนั้นก็ไปเอาแกะที่ดีที่สุดในฝูงที่เขามีอยู่กิบาสที่ดีที่สุดในฝูงที่มีอยู่เป็นตัวผู้ได้อายุ สีสันอ้วนท้วมเชือด แล้วก็ ใส่พาหนะไปแล้วก็เอาไปตั้งที่ภูเขา และสุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ส่งไฟลงมา รับของฮาบิน ไม่รับของกอบิน ทุกสายตามองไปที่สิ่งที่อัลลอฮ์รับสิ่งของตรงนั้น สร้างความโกรธแค้นให้กับกอบินอย่างมาก และสุดท้ายลงเอยด้วยกับการฆ่าน้อง ตัวเองเรื่องราวตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า วัดรุอะลัยฮิมนะบะอับไนอาดัม จงเอาเรื่องราวข่าวๆของลูกนบีอาดัม ทั้งสองอิบไนเอาข่าวๆเรื่องลูกหลานนบีอาดัมทั้งสองเอามาเล่านะครับให้พวกเขาฟัง อิดกอรบะ กุรบานัน ทั้งสองนั้นทำของถวาย นะครับฟอตุกอบบิละอาฮะดีฮิมาของถวายนั้นก็ถูกรับของคนคนหนึ่งคนคนนั้นก็คือฮาบิน วะลัมยุตะกับบันมีนันอาคอดส่วนของคนที่ไม่ได้รับก็คือของกอบินรับของฮาบินไม่รับของกอบิน เสร็จแล้ว กอบินได้พูดขึ้นมาว่าละอักตุลันนะกะ ฉันจะฆ่าท่าน พี่จะฆ่าน้อง กอบินพูดกับน้องว่า ฉันจะฆ่าเจ้า ก็ล่ะ ฮาบินก็พูดขึ้นมาว่าอินนามายะตะกับบะลุลลอฮุมินันมุตตะกินแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะทรงรับ ของคนที่มีความยำเกรงพี่ขู่น้อง ผลของมันก็คือมาจากคำว่าอะไรครับหนึ่งโกรธ อิจฉาอิจฉาตรงไหนครับอิจฉาที่ว่าทำไมพ่อจึงให้ฉันไปแต่งงานกับ น้องของ ฮาบิน เมื่ออิจฉาขึ้นมาปุ๊บไม่ยอม ไม่อยากให้ได้ดีไงไม่อยากให้คนอื่นได้ดี ไม่ยอมไม่ยอมตอนนี้ก็โกรธ พอโกรธตอนนี้ก็เกลียด เกลียดเสร็จแล้วก็อาฆาต แล้วลงเอยได้อะไรครับ ฆ่าน้อง ขณะที่น้องกำลังนอนหลับ นะครับและปัญหาตามมาอีกว่า ฆ่าแล้วก็ไม่มีปัญญาที่จะทำไง ปิดศพนั้นไม่ให้ศพนั้นมาหยัดนั้นไม่มีใครรู้ จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ส่งกูรอบกูรอบคือ อีกา มาขุดคุ้ยดิน พอขุดคุ้ยดินปุ๊บ กอบินเมื่อเห็น ก็ฝัง เอาฮาบินนั้นขุดหลุมแล้วก็ฝัง นี่คือที่มาของการฝังคนตายเรานั้นมาจากดินสุดท้ายก็จะต้องกลับไปดิน นี่คือการจัดการศพ ที่ดีที่สุด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้กับ กอบินและกอฮาบินทำดังนั้นการฝังศพนั้นจึงมีมาตั้งแต่อดีต แล้วก็เป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้ ไม่แพร่เชื้อโรคแล้วก็ ทำลายศพหรือศพนั้นเน่าเปื่อยกลับไปสู่ดินนะครับ นี่ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องการอิจฉาริษยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้เรานั้นอย่าได้เครียดแค้นกัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกเราว่าอย่าได้โกรธกันอย่าได้เครียดแค้นกันอย่าได้หันหลังกัน นะครับอย่าได้อิจฉาริษยากัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เรานั้นขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าวะลาตัจอัลฟีกุลูบินากิลลันลิลลซีนาอามานู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้เรานั้นขอดุอาต่อพระองค์ว่า ขอพระองค์นั้นอย่าได้ให้เรานั้นมีอะไรกิลลันก็คือความเครียดแค้น ความอิจฉาความโกรธความเกลียด เกิดขึ้นในหัวใจ ลิลลซีนาอามานู เกิดขึ้นในหัวใจของเราต่อบรรดา พี่น้องของเราผู้ศรัทธาของเรา ร็อบบะนาอินนะกะรออูฟุรรอฮีม พระองค์นั้นเป็นผู้พิบาลของเราแท้จริงพระองค์นั้นผู้ทรงเอ็นดูผู้ทรงเมตตาเสมอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เรานั้น อย่าได้มีจิตใจที่เครียดแค้น อย่าได้มีจิตใจที่อิจฉาริษยา อย่าได้มีจิตใจที่โกรธ เพราะสิ่งต่างๆนั้น เป็นผล ที่ไม่ดีจะตามมาสู่จิตใจคนเรามีความอิจฉาเนี่ยจิตใจอยู่ไม่มีความสุขหรอกครับพี่น้อง ไม่มีความสุขหรอก เห็นเขาอย่างนั้นและอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจิตใจจะมีความอิจฉามีความโกรธมีความอาฆาต มาดูหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงเรื่องการอิจฉาว่า สอนให้เรานั้นอย่าอิจฉา สอนให้เรานั้นขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้ห่างไกลจากการอิจฉาริษยาเขาได้ดีอัลฮัมดุลิลละห์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เขาได้ดีตลอดไป สักวันหนึ่งความดีของเขานั้นสิ่งที่เขามีอยู่นั้นน่ะมันอาจจะมาถึงเราก็ได้ อย่าไปอิจฉาเขาเลย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าอียากุมวัลฮัซัด ระวังให้ดีนะพวกท่านทั้งหลายวัลฮัซัดฮัซัดก็คืออิจฉาริษยา ฟะอินนัลฮัซัดะแท้จริงการอิจฉาริษยานั้นยะกุลุลฮัสนานมันจะกัดกิน ความดีของพวกเรากามาตะกุรุนนาระฮะตับเหมือนกับที่ว่า ไฟนั้นมันกัดกินมันแทะเล็ม ฟืนนั่นเอง จริงไหมครับพี่น้อง ตอนแรกๆมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับคือการอิจฉาคนนู้นริษยาคนนี้ ยิ่งนานวันเข้านานวันเข้าอีหม่านน้อยลงน้อยลง มันจะมีตามมาผลตามมา ก็เหมือนกับฟืนครับเวลาจุดใหม่ๆมันก็แค่ติดนิดๆหน่อยๆ พอมันติดไปติดไปติดไปตอนนี้มันก็เผาหมด เผาทุกสิ่งทุกอย่าง เผาฟืนรอบข้าง เมื่อมันมีประกายมีจุดของมันสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรมาดับมันมันก็ลุกลามไปทั่ว นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้เรานั้นขอความคุ้มครองจากพระองค์ ให้พ้นจากการอิจฉาของผู้ที่อิจฉา เราท่องกันประจำเลย ว่ามินชัรริฮาซิดินอีดาฮัสดจากความชั่วร้ายของผู้ที่ทำการอิจฉาเมื่อเขาทำการอิจฉา เพราะฉะนั้น คนที่เขาอิจฉาเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์เปิดใจเขาให้เขาอย่าได้อิจฉาเลยขอให้มีใจแต่สิ่งที่ดีคิดดีๆสิ่งที่ดี อยากจะช่วยเหลือในสิ่งที่ดีๆนะครับนี่ก็คืออิสลามนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ไม่ได้ปิดเรื่องการอิจฉาเพราะการอิจฉานั่นคือ พูดถึง เห็นคนอื่นนั้นได้ดีอยากจะได้ดีเหมือนกับเขาหรือเลียนแบบเขานั่นเอง นะนี่คือการอิจฉา อิสลามอนุญาตให้มีอิจฉาได้สองอย่าง อิจฉาเรื่องที่หนึ่งก็คือ ชายคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทาน ทรัพย์สมบัติริสกีเงินทองให้กับเขาเยอะแยะ แล้วเขาก็ใช้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเงินทองที่อัลลอฮ์ให้กับเขานั้นนะ ไปในหนทางของอัลลอฮ์แจกจ่ายหรือจ่ายทรัพย์นั้นไปในหนทางของอัลลอฮ์ไม่รู้จักเหน็ดรู้จักเหนื่อย ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกไม่รู้จักเบื่อที่จะทำบุญไม่รู้จักเบื่อที่จะทำซอดาเกาะห์ไม่รู้จักเบื่อที่จะทำเพื่อเพื่อนมนุษย์ อันนี้ไม่เป็นไรอิจฉาได้ โดยอิจฉาโอ้โหคนคนนี้เขาช่างเป็นคนใจมุรอเหลือเกินใจกว้างเหลือเกินทำไม่ได้หยุดไม่ได้ทำอยู่เรื่อยๆทั้งๆที่มีบ้างไม่มีบ้างก็ทำมีบ้างก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยทำอยู่เรื่อยๆขอให้ฉันนั้นมีใจเหมือนกับเขาได้เถิดเพื่อฉันจะได้ ทำแบบเขา อันนี้คืออิจฉาเรื่องการบริจาค อีกคนหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรืออีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอนุญาตให้อิจฉาได้ก็คือ ชายคนหนึ่งอัลลอฮ์ได้ประทานความรู้ ความเข้าใจ อ่านออกเขียนได้ อ่านแล้วเข้าใจ เข้าใจอิสลามเข้าใจศาสนาเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยเกี่ยวกับศาสนาแล้วก็เอาความรู้ความเข้าใจที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยนะ สอนตัวเขา สอนคนอื่น ให้คนอื่นนั้น มีความเข้าใจมีความรู้เพราะคนที่มีความรู้นั่นน่ะมันจะยกระดับยกสถานภาพตัวของเขานั้นน่ะให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเพราะคนรู้นั้น อัลลอฮ์ได้ยกระดับ ยกสถานภาพเขาดารยะดารยะดารยะ นี่สองอย่างเท่านั้นเองคืออิจฉาคนมีทรัพย์อิจฉาคนไม่มีความรู้อยากจะมีแบบเขา อันนี้อิจฉาได้ อยากจะเป็นเชคอยากจะเป็นอาเลมอยากจะเป็นผู้รู้อยากจะเป็นอันนี้แสวงหาได้ขอได้อัลลอฮ์ให้เสมอนะครับ ท่านอิหม่ามกอซาลี ได้พูดไว้ในหนังสืออิฮยาอุลูมุดดีนว่า จงระวังการอิจฉาริษยานั้นเป็นโรคร้ายที่สุดโรคหนึ่ง โรคนี้เป็นโรคที่เกิดมองไม่เห็นมันเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องจิตใจนะครับไม่มียารักษาหรอกครับ ยาที่จะรักษาได้ก็คือความรู้ความเข้าใจแล้วนำมาปฏิบัตินี่คือคำพูดของอิหม่ามกอซาลี ที่เขียนไว้ในหนังสือโอรูมุนอิฮยานุรูมนะครับการอิจฉาริษยานั้นเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่งโรคนี้นั้นเป็นโรคเกี่ยวกับจิตใจมันไม่มียารักษา ยารักษานั้นได้ก็คือความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำมาปฏิบัติ นะครับอีกลักษณะหนึ่งคือความโกรธ ความโกรธเป็นยังไงอบูยะฮัลโกรธยังไงเรามาดูเรื่องอันตรายของความโกรธและวิธีการระงับความโกรธในอิสลามสอนยังไงวันนี้หมดเวลาเราจะติดตามในตอนต่อไปสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์